สวัสดีค่ะ พ้อกันอีกแล้วกับช่องเอื้องแชนแนลค่ะ มื้อนี้เอื้องก็อยู่ที่ไฮ่มันห้วยบง 80 ค่ะ ด้านหลังจะเป็นห้วยบง 80 ค่ะ อายุมันของเฮาก็จะอยู่ที่ 5 เดือนค่ะ 5 เดือนเต็มพอดีเลยค่ะ ค่ะ สำหรับหัวข้อมื้อนี้ เอื้องก็จะมาเว้าให้ฟังว่าเป็นหยังเฮาจึงเลือกพันธุ์ห้วยบง 80 ในการปลูกค่ะ และก็ข้อดีของห้วยบง 80 มีหยังแหน่ค่ะ สำหรับข้อดีของห้วยบง 80 เอื้องก็ยกตัวอย่างมา 7 ข้อค่ะ ข้อแรกเลยคือให้ผลผลิตหัวสดสูงค่ะ ส่วนข้อที่ 2 ค่ะ ก็จะเป็นปริมาณแป้งในหัวสดสูงค่ะ ขายก็ได้ราคา ส่วนข้อที่ 3 ของเฮาค่ะ ก็จะเป็นเปอร์เซ็นต์ความงอก แล้วก็ความอยู่รอดสูง ก็คือจะบ่ค่อยตาย แล้วก็บ่ล้มง่ายค่ะ สำหรับข้อ 4 ของเฮาค่ะ ก็ลำต้นสูงแตกกิ่งน้อย สะดวกต่อการเก็บเกี่ยว แล้วก็สามารถเก็บพันธุ์ไว้ปลูกในปีต่อๆ ไปได้ค่ะ ข้อ 5 ก็คือผลผลิตตอบสนองต่อสภาพแวดล้อมได้ดีค่ะ ส่วนข้อ 6 ก็เป็นพันธุ์ที่เหมาะสำหรับแปรรูปในอุตสาหกรรมแป้งค่ะ ค่ะ และข้อ 7 ของเฮาข้อสุดท้ายค่ะ ตัวนี้จะเป็นแป้งมีความหนืดสูง สามารถนำไปใช้กับอุตสาหกรรมทั่วไปได้ค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดค่ะ สงสัยหรือว่าอยากถาม สามารถคอมเมนต์ได้นะคะ เอื้องตอบทุกคอมเมนต์ค่ะ เอื้องรบกวนฝากเป็นกำลังใจค่ะ ให้ช่องน้องใหม่ค่ะ ช่องน้อยๆ ของเอื้องนำเด้อค่ะ ส่วนผลผลิตเฮาจะเริ่มเก็บตอนอายุ 9 เดือนค่ะ เริ่มทยอยเก็บก็คือจะเป็นเดือนธันวาค่ะ ตัวนี้จะเริ่มขุดแล้ว เอื้องบ่อยากให้พลาดตอนที่ว่าขุดค่ะ เพราะว่าอยากให้ท่านผู้ชมเบิ่งหัว เห็นหัวนำ ลมก็แฮงค่ะ บรรยากาศดีแฮงค่ะ ถ้ามีโอกาสดีๆ โอกาสเหมาะๆ เดี๋ยวตอนขุดเอื้องจะพาไปเบิ่งตอนที่ว่าเฮาแก่ไปขายนำค่ะ ไลก์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้เอื้องแหน่เด้อค่ะ แล้วพ้อกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สำหรับมื้อนี้ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ขอบคุณค่ะ